มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุขสุโขทัย นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเขตสุโขทัย ชุดน้ำตาลพี่ปีสี่ มีนามเล่นว่าพี่แตงโมนั่นเองชั้นปีที่ 4 แล้ว ปีสุดท้ายของเขาที่จะทำการแข่งขันในกระบี่กระบอง ชุดดำนี่ถือว่าแม่ น้องใหม่ไฟแรง ที่ผูกพันนะครับ จะมาเล่นกระบี่กระบองนั่นเองนะครับ เล่นไปเล่นมาชอบชอบนะฮะไม่ยอมหนีไปไหน หรือโดนบังคับก็ไม่รู้นะครับทางสุโขทัยยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่ทำการแข่งขันไม่ว่าหลากหลายกีฬานะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอ้โห ถึงความงดงามของคนไทย มรดกโลกก็ยังว่ากันไปนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมไทยนี่ก็คือกระบี่กระบองนั่นเอง ที่ใช้ศาสตร์อาวุธไม่ว่าจะเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ผสมผสานนะครับ ต่อไปนั้นโอ้โห ถือว่าใช้นี่ฮะ อาวุธไทยโบราณที่กอบกู้เอกราชสมัยนั้นไม่มีปืนไม่มี รถถังไม่มีเครื่องบินนะครับ โอ้โห สมัยนั้นกูตายมึงตายอย่างเดียวนะครับ ห้ามมาแผ่นดินไทย แผ่นดินไทยนี่จะรักษาไว้นี่ครับ และนี่ก็สืบทอดกันมาถึงลูกหลาน จนปัจจุบันนะครับ รุ่นสู่รุ่น และก็นี่เป็นอีกหนึ่ง อาวุธที่สุโขทัยส่งเข้าแข่งขัน สวยสดงดงาม ครับนะ ที่ท่องเที่ยวมากมายสำหรับสุโขทัยนะครับใครที่มาสุโขทัยแล้วไม่ได้ไปเมืองเก่านั่นโอ้โหจะเสียใจมากนะครับอย่าลืมนะครับ แวะไปเที่ยวที่เมืองเก่านะ โอ้โหถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสถานที่โบราณที่สวยสดงดงามที่ยังอนุรักษ์มาถึงปัจจุบันนี้ เพื่อให้ลูกหลานได้รับชมนะครับว่ายังหลงเหลืออยู่ ว่าประเทศไทยดีกอบกู้เอกราชมาไว้ให้ลูกหลานสืบทอดสืบสานต่อไปนะ และนี่ก็เป็นอีก หนึ่งผลงานของบรรพบุรุษเราสืบทอดกันมา ครับโอ้โห แม่ รายการถือว่าเป็นรายการที่ดีนะครับที่ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญนะครับ สำหรับรายการกระบี่กระบองนั่นเอง ครับ ที่ สี่ปีสุดท้ายกับการแข่งขันพี่แตงโม ครับน้องใหม่ไฟแรงน้องปุ๋มนั่นเอง หลายลำเสร็จนะครับก็จะไปสาธิตการต่อสู้ สุโขทัยสุโขทัยสุโขทัย มาละเอาแล้วโว้ยรอบนี้รอบเดียวรอบสักทีเดียวครับสำหรับอาวุธทองจริง นะครับ สารและสิงการต่อสู้อาวุธทองความยาว 10 ศอกนั่นเองนี่อย่างพวกนี้ อาวุธเยี่ยม ในรอบเดียวนั่นเองวัดผลกันเลยเป็นการสอบข้อสอบ สุโขทัย ดูกันละกันเหลือ ครับ หัวสนามเดินแปรสวยสดงดงาม สุโขทัยสุโขทัย เดินไป ดุหน่อยดุหน่อยสุโขทัยกันเลีย รับหัวสนามเดินแปล พ่อปู่ขุนรามอย่ากูนักเสือชื่อเสียงเรื่องพระศึกษาสุโขทัยเดินสามคุ้มย่องเข้าหากันมาด้วยไม่รู้ใครเป็นใครพี่หรือน้อง วันนี้ ให้โลกรับรู้ว่าสุโขทัยเป็นยังไงไอ้ยายฟาดตีพี่แตงโมตีตีตีอย่างเดียวมาเข้ามุมไหนที่แต่ตัดไม่จบไม่จบไม่สนใจใครนั้นตีอย่างเดียวตาตีเลยมาซับเข้าไปตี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 เดินเดินไปแล้วเตะเตะตัดดูไปเลยดูไว้ก่อนหัวใจเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะตีเข้าไปไม่รู้ไม่สนฟันไปก่อนตีเลย ไอ้ซับมาเลยเตะเตะตัดจ้องลงไปหมุนไปพับสอดสวยสดงดงามก่อนเฮ้ยปั๊บมาน้องตีได้พี่ลงได้ตีตีและตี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 ต่อตีตีต่อตีไปต่อต่อมาไล่เลยไล่ไล่ไล่โต้ทีกันไปมาละเตะเตะตัดเลยจับโดนไปตีต่อมันไว้ก่อนไม่รู้เตะทีเข้าไปโอ้โห เอางานเอางานจนจนจ้องทีนี้ซับมา อย่าฟันต่อฟันตาต่อตาไล่ต่อไล่ต่อไล่ต่อแล้วมาแล้วไล่ไล่น้องไปพาพี่ไปแล้วไอ้ยายเฮ้ย ฟัดเฟ่เด้หมุนไปโอ้ทีเข้าไป จบได้ไม่จบไม่เป็นไรก็ตกนะสับกันเองครับน้องไปพาพี่ไปเฮ้ยจับมาเลยปีนี้ปีของลองลองมาแล้วกันเฮ้ยจับเข้าไปจับเข้าไปจบสวยไม่สวยไอ้พวกเข้าไปโอ้โห ครับ สุโขทัยสุโขทัยสุโขทัย ไม่ธรรมดา
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยใช้เวลาการแข่งขันไป5 นาที 40 วินาทีค่ะ